พระธรรมรับอรุณ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ รุ่งอรุณวันใหม่ในวันนี้ จงโชคดีมีชัยไปทุกหน ปรารถนาสิ่งใดในกมล สำเร็จผลทุกอย่างดั่งตั้งใจ สุขภาพใจกายสองอย่างนี้ ให้สุขีแข็งแกร่งดั่งช้างสาร มีเงินทองไหลมาดั่งสายธาร ได้ทำบุญให้ทานสราญรมย์
สังฆัง สรณัง กัจฉามิ